แต่หลัวเซินหยวนเนี่ยก็ไม่พูดให้มากความอีกผลักเต้าเหยียนออกไปอย่างแรง เต้าเหยียนถูกเขาผลักจนเซถอยหลังไปก้าวหนึ่ง ทว่าก็เพียงแค่ยิ้มหยันออกมา การทำสงครามสู้รบ หากสามารถใช้ประโยชน์จากสิ่งใดได้ก็จงใช้ ใจของศิษย์น้องฟุ้งซ่านไม่สงบนิ่ง กระทั่งลืมถึงหลักการข้อนี้ จากนั้นเสียงไม่ยีระของเต้าเหยียนก็ดังขึ้นจากด้านหลังว่า ในยามที่เจ้าต้องลงมือสังหารเขา เจ้าจงอย่ากังวลถึงสิ่งเหล่านี้อีก ถึงข้าจะรู้ว่าเจ้ามีจิตใจโหดเหี้ยม แต่ข้าก็ต้องเตือนเจ้าสักประโยค หากขุนเขาบูรพาของเขาตั้งตระหง่านขึ้นอีกครั้ง จุดจบของเจ้าจะเป็นเช่นไร เจ้าย่อมรู้ดี ทางด้านบรรยากาศภายในตำหนักคุนหนิงเงียบสงบขึ้นเล็กน้อย มีนางกำนัลแขวนโคมไฟใต้ชายคา โคมไฟถูกจุดสว่างไสวขึ้นทีละดวง เพราะไม่รู้ว่าสถานการณ์ด้านนอกปลอดภัยแล้วหรือไม่ พวกนางจึงยังไม่กล้าออกไป พวกนางใช้เตาเล็กๆในตำหนักด้านข้างต้มน้ำเพื่อชงชาดื่มกับของว่าง หลัวอีหนิงได้ยินเสียงคร่ำครวญของฮองเฮาที่อยากจะพูดบางสิ่งจากห้องด้านข้าง ฮองเฮาร้องจนน้ำเสียงแหบพร่า หลัวอีหนิงจึงลุกขึ้นมองไปยังแสงไฟในตะเกียงที่วูบไหวไปมา ปีใหม่ปีนี้ช่างวุ่นวายเหลือเกิน แต่เจ้าหมิงจูเนี่ยก็เรียกอีหนิงและกล่าวว่าให้อีหนิงนั่งลง กังวลไปก็ไร้ประโยชน์ จะแพ้หรือชนะมากสุดก็แค่ตายเท่านั้น แต่ไหนแต่ไรมาเจ้าหมิงจูก็เป็นคนใจกล้าไม่กลัวฟ้าไม่กลัวดิน หลัวอีหนิงที่ได้ยินจึงทอดถอนใจพลางนั่งลงจิบชา ไอร้อนสีขาวในถ้วยลอยกุ่น แล้วอีหนิงก็เลยกล่าวว่าข้าไม่อยากตาย รองผู้บัญชาการที่ได้ยินเช่นนั้นก็กล่าวด้วยรอยยิ้มว่าท่านไม่มีทางตาย ส่วนหลัวอีหนิงก็เพียงยิ้มรับ นางจะอธิบายให้ผู้อื่นเข้าใจได้อย่างไร ว่าผู้ที่เคยผ่านความตายมาแล้วครั้งหนึ่ง ย่อมมีแนวคิดต่อความตายแตกต่างออกไป มีเพียงแค่เคยผ่านความตายมาแล้วเท่านั้น จึงอยากจะมีชีวิตอยู่ พยายามทุกวิถีทางเพื่อให้มีชีวิตรอด แม้จะต้องดิ้นรนกระเสือกกระสนเพียงใดก็ตาม ในขณะที่อีหนิงเพิ่งดื่มชาร้อนหมดถ้วย ด้านนอกก็มีเสียงอึกกระทึกวุ่นวายดังขึ้น องครักษ์เสื้อแพรเริ่มเคลื่อนไหว และมีเสียงมากล่าวรายงานรองผู้บัญชาการว่า ท่านรองผู้บัญชาการมีคนนำทหารมาทางนี้ขอรับ เจ้าหมิงจูที่ได้ยินเนี่ยหัวใจก็พลันกระตุกอย่างไร้สาเหตุ ส่วนรองผู้บัญชาการก็ให้องครักษ์เสื้อแพรออกไปตั้งรับ เขาเหลือบมองมาทางหลัวอีหนิงอย่างลังเล ก่อนจะชักมีดที่อยู่บริเวณเอวออกมาจี้ไปที่ลำคอของอีหนิง จากนั้นก็ดึงอีหนิงออกไปด้านนอก หลัวอีหนิงยังไม่ทันตอบสนอง แต่เจ้าหมิงจูส่งเสียงร้องพลางมองรองผู้บัญชาการที่วางมีดไว้บนลำคอหลัวอีหนิงและกล่าวว่า รองผู้บัญชาการหลิว นี่ท่านกำลังทำอะไร รองผู้บัญชาการเนี่ยก็กล่าวด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยียบอย่างยิ่งยวดและกล่าวว่าผู้หญิงสามต้องล่วงเกินแล้ว ในขณะที่พูดเนี่ยรองผู้บัญชาการก็บีบคออีหนิงอย่างไร้ความปราณีและกล่าวอีกว่าผู้หญิงโปรดอย่าขัดขืนข้าน้อยไม่มีทางทำอันตรายท่านถึงชีวิต ส่วนหลัวอีหนิงที่ถูกรองผู้บัญชาการบีบคอจนสำลักกระอักไอ ก็ไม่รู้ว่าเขาคนนี้กำลังจะทำสิ่งใดและกล่าวว่าท่านบ้าไปแล้วหรือนี่ท่านกำลังจะ แต่รองผู้บัญชาการเนี่ยก็กล่าวว่าผู้หญิงโปรดอย่าได้เอื้อนเอ่ยสิ่งใด ชีวิตของท่านไม่มีอันตรายข้าน้อยเพียงต้องการจับกุมเขาก็เท่านั้น และรองผู้บัญชาการหลังจากพูดจบเนี่ยก็ไม่ได้อธิบายไปมากกว่านี้ ส่วนบรรดาองครักษ์เสื้อแพรก็พุ่งตัวไปปิดล้อมสกัดกั้นกลุ่มทหาร พวกเขาชักดาบซิ่วชุนออกมาจากช่วงเอว ในตอนนั้นเองหลัวอีหนิงก็เห็นคนผู้หนึ่งควบม้าบุกทะยานเข้ามา เขาสวมเสื้อเกราะรูปร่างคุ้นเคยอย่างยิ่ง เมื่อถึงขั้นบันไดด้านล่าง เขาก็กระโดดลงจากหลังม้าแล้วก็ยกดาบทะลวงฟันฝ่าบุกขึ้นมา ครั้นเห็นอีหนิงถูกจับตัวไว้ ดาบในมือก็ยิ่งกวัดแกว่งรุนแรง เขาตะเบงเสียงกร้าวกล่าวว่า รองผู้บัญชาการหลิว เจ้ากำลังทำอะไร จับนางเป็นตัวประกันหรือ เจ้าไม่กลัวหลัวเซินหยวนจะสังหารเจ้าหรือ รองผู้บัญชาการจึงเพียงแค่ยิ้มออกมาแล้วก็กล่าวว่า เห็นทีใต้เท้าหลัวคงไม่ใส่ใจแล้ว ส่วนหลัวอีหนิงที่ได้ยินก็กำชายแขนเสื้อแน่น เหตุใดลู่เจียเสียจึงมาที่ตำหนักคุณหนิงได้ ทันทีที่รองผู้บัญชาการเห็นเขาก็จับตัวอีหนิงเป็นตัวประกัน นี่เขาคิดจะทำการใด สำหรับกำลังพลที่ติดตามลู่เจียเสียมาเนี่ยก็มีจำนวนมาก แต่องครักษ์เสื้อแพรก็ใช่ว่าจะไร้ความสามารถ ทั้งสองฝ่ายเข้าปะทะกัน และดูคล้ายว่าลู่เจียเสียจะได้รับบาดเจ็บ มือแขนของเขาจึงเคลื่อนไหวได้ไม่คล่องแคล่วนัก ร่างของลู่เจียเสียก็ชโลมไปด้วยเลือด ยืนอยู่บนขั้นบันไดมองหลัวอีหนิงที่อยู่ไม่ห่างออกไป เมื่อรองผู้บัญชาการหลิวพบว่าไม่สามารถทำให้ลู่เจียเสียตื่นตระหนกได้ มีดที่จ่อคออยู่บนลำคอของหลัวอีหนิงจึงยิ่งขยับเข้าใกล้และกล่าวว่า ลู่เจียเสีย เจ้าเชื่อหรือไม่ว่าข้าสามารถสังหารนางได้ เจ้าจงหยุดเสีย แต่ลู่เจียเสียเนี่ยก็ถือดาบเคลื่อนตัวเข้าใกล้ทีละก้าว โดยปราศจากความหวาดกลัวใดๆ ปลายมีดของรองผู้บัญชาการหลิวจึงเฉือนเข้าไปในชั้นผิวหนังของหลัวอีหนิงแล้ว ทว่าอีหนิงก็ยังคงไม่ส่งเสียงร้องออกมาสักคำ ส่วนลู่เจียเสียในตอนนี้ก็ประหนึ่งอสูรกาย เขายกดาบขึ้นบั่นศีรษะคนที่ขวางทางอยู่เบื้องหน้าอย่างรวดเร็ว เลือดสาดกระเซ็นไปทั่วร่างของหลัวอีหนิง คั่นกลางด้วยม่านรัตติกาล ทั้งสองคนประสานสายตากันเนิ่นนาน อันที่จริง ลู่เจียเสียอ่อนล้ามากแล้ว ต่อให้เป็นมนุษย์ที่หล่อขึ้นจากเหล็กกล้า แต่เมื่อต้องผ่านการต่อสู้อย่างโชกโชนก็ย่อมเหนื่อยล้า ที่สำคัญบาดแผลบริเวณไหล่ของเขาก็ยังมีเลือดไหลออกมาตลอดเวลา ลู่เจียเสียก้าวเท้าอันหนักอึ้งไปหาอีหนิงทีละก้าว หลัวอีหนิงก็ก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้นเองอีหนิงก็ได้ยินเสียงดังกึกก้องราวกับภูเขาฝอซานพังทลาย ลู่เจียเสียคุกเข่าลงเบื้องหน้าของนาง ใช้ดาบยันกายพลางหอบหายใจกระชั้นหนักหน่วง แต่สีหน้าของเขากลับดูผ่อนคลายและกล่าวว่า ข้าหลงนึกว่าเกิดเหตุกับเจ้าแล้ว หลัวเซินหยวนไม่กล้าสังหารเจ้าจริงๆ